สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ทีเคขออนุญาตมาเปิดถุงช็อปนะคะ ก็จะมีข้าวของที่แบบว่าเกี่ยวกับผมเกี่ยวกับผิวเกี่ยวกับอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็จะมี item ที่เกี่ยวกับพวกเครื่องสำอางด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยดีกว่า ที เค ใช้แชมพูนะคะของ Herbal Essence สูตรที่เป็นตัวสีเขียวนะคะ ใช้อยู่ตั้งแต่เขากลับมาใหม่ในตลาดอีกครั้งนึงเนี่ย ก็ใช้ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะ แล้วก็มาจนถึงวันนี้อยู่ๆ ใช้ไปใช้มาวันๆหนึ่งเกิดแบบ เขาเรียกว่าอะไร คันหนังศีรษะนะคะ คันแบบคันมากแบบสระปุ๊บวันรุ่งขึ้นคันแล้วอะไรเงี้ย ซึ่งมันแบบผิดวิสัยมากๆนะคะ เอ่อ ก็เลยไปลองหาแชมพูตัว ลองไปเดินดูว่ามันมีแชมพูอะไรบ้างในตลาดนะ ที่จะคิดว่าอาจจะช่วยแก้ปัญหา ที่เราเป็นอยู่ได้นะคะ ก็ไปเจออันนี้เลย แชมพู เอ่อ ของ Head and Shoulder นะคะ ชื่อรุ่น บอกเลยอะว่าเป็นช่วยในเรื่องของอาการ เอ่อ คันหนังศีรษะนะคะ แล้วก็อันนี้เนี่ยเป็น two in one นะ มีกลิ่นหอมใช้แล้วหนังศีรษะหายคันก็จริงนะคะ หายเลย หายตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ แต่สิ่งของมีของแถมได้มาด้วยก็คือใช้เสร็จแล้วรังแคขึ้น ก็เลยเวรกรรม นะ ก็ เอ่อ ตอนนี้เลยกลายเป็นว่าใช้สลับกันสองอันนะคะ ก็คือครั้งหนึ่งสระ เอ่อ Herbal นะคะ พออีกครั้งหนึ่งจะสระผมก็เปลี่ยนมาใช้ Head and Shoulder ก็ก็เป็นสอง combination ที่ใช้อยู่ณตอนนี้ แล้วก็มัน work นะคะ ก็คืออาการคันหนังศีรษะหายไปนะคะ แล้วก็รังแคที่เป็นอยู่ก็หายไปนะ เดิมเนี่ยเป็นคนไม่เคยมีรังแคนะคะ เพิ่งมาเป็นตอนใช้ Head and Shoulder ก็งงๆ เกิดอะไรขึ้นกับฉัน นะ ต่อมายาสีฟัน ยาสีฟันเนี่ยหมดนะคะ ปกติแล้ว ที เค ใช้ยาสีฟันจากเมืองไทยนะ ต้องมีเพื่อนส่งมาให้นะคะ ใช้ของ Systema แล้วก็ใช้แปรงสีฟันของ Systema ด้วยนะคะ แต่ว่า เออก็เกรงใจเขาเนาะ ส่งมาทีค่าส่งมันก็แพงนะคะ ค่าส่งเนี่ยเบ็ดเสร็จแล้วแพงกว่าค่ายาสีฟันนะ ก็เลยเออมาลองหาใช้ของที่นี่ดูบ้างก็ได้อะไรเงี้ย ยาสีฟันที่ ที เค ชอบใช้ก็คือยาสีฟันที่มันไม่มีรสชาติที่มัน สตรองมากๆ แล้วมัน แบบเหมือนมากัดริมฝีปาก มันแสบ มันอะไรอย่างเงี้ย อย่างเช่นคอลเกตสูตร เอ่อ สูตรแบบดั้งเดิมอะไรเงี้ย อันนั้นไม่ชอบนะคะ ใช้แล้วแบบ แสบร้อนริมฝีปากนะ ก็เลยมาลองใช้ของอเมริกานะคะ อันนึงเป็นของ Aqua Fresh นะคะ ก็ เอ่อ มีรสชาติอ่อน ไม่กัดริมฝีปาก แปรงแล้วก็ทำให้รู้สึกได้ลม ลมหายใจที่มันสดชื่นนะคะ เอ่อ กับอีกอันนึงเป็นของ Sensodyne นะ ตัวนี้เนี่ยช่วยในเรื่องของ Whitening นะคะ ก็อันนี้เนี่ย ที เค ไว้ใช้แปรงตอนกลางคืนนะคะ หลังจากที่แบบผ่านมาทั้งวันแล้วมีการดื่มกาแฟดื่มโค้กดื่มอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ เอ่ ใช้ตัวเนี้ยช่วยในการ whitening ฟัน ก็ไม่รู้ว่ามันจะได้ผลอะไรมากมายหรือเปล่านะคะ ส่วนอันนี้ก็ ที เค เอาไว้ใช้ตอนตอน เอ่อเช้านะคะ แล้วก็ชอบที่มันมีลักษณะเป็นตั้งแบบนี้นะ มันก็เอ่อ ตั้งอยู่บนซิงค์ได้แล้วมันก็ไม่เปียกนะคะ ก็ชอบแพคเกจจิ้งนะคะ ต่อมาผิวดีกว่าอันนี้ตัวนี้เนี่ย ที เค เคยพูดถึงเอาไว้ในคลิปวิดีโอที่สุดของแจ้นะคะ ว่าถ้าหมดเราจะตุนนะ ก็อันนั้นที่ใช้อยู่เนี่ยก็หมดไปนะคะ อันนี้เป็น shave gel นะสำหรับผู้ที่ชอบโกนขนขานะคะ บางทีเนี่ย คือก่อนที่จะมาใช้ตัวเนี้ย พอโกนขนขาเสร็จเนี่ยรู้สึกเลยว่าขาเนี่ยมันเป็นแบบแห้งๆ มันขึ้นมาเป็นขุยๆขาวๆของผิวหนังที่มันถูกขูดออกจาก มีดโกนนะ แต่ว่าพอเปลี่ยนมาใช้ตัวนี้นะคะ มันหายนะ เพราะว่ามันเป็น shave gel นะที่ช่วย moisturizer ผิวนะคะ เหมือนแบบว่าเตรียมสภาพผิวก่อนที่เราจะโกนนะ แล้วก็มันยัง leave เขาเรียกว่าอะไร มันยังคงความหลังจากที่โกนไปแล้วเนี่ย มันยังคงความชุ่มชื้นอยู่บนผิวหนังนะคะ เพราะว่ามันบอกว่ามันมีส่วนผสมของวิตามิน อี นะคะ วิตามิน อี นี้ก็ดีต่อต่อผิวนะคะ แล้วก็มีส่วนผสมของเอ่อ olive butter นะคะ ก็ เออใช้แล้วชอบนะคะ แล้วก็กลิ่นที่ ที เค เลือกใช้เนี่ย เป็นกลิ่นที่ชื่อว่า Raspberry Rain นะคะ เขามีหลายกลิ่นนะ แล้วก็ราคาไม่แพงนะคะ หาซื้อง่ายชอบมากๆ อันนี้แล้วก็อันนึงใช้ได้นานนะคะ ต่อมามาถึงไอเทมของเครื่องสำอางมากดีกว่านี่ ไปซื้อตัวนี้มานะคะ ตัวนี้เป็นเอ่อของ L'Oreal นะ เป็น Face Primer เป็นรุ่นที่เขาบอกว่ามันคือแบบ Magic Lumi Lumi เนี่ย ถ้าหากว่าที่เคเข้าใจไม่ผิดนะคะ มาจากคำว่า เอ่อ Luminous Luminous ก็แปลว่าเอ่อผิวที่สว่าง ให้ผิวที่สว่างกระจ่างใสนะคะ ตัวนี้เนี่ยเนื้อผลิตภัณฑ์เขาเป็นแบบสีขาวๆมุกๆอะนะ เป็น Face Primer ที่ไว้ใช้ในขณะที่อยู่ก่อนที่อยู่จะลง Foundation ก็ได้ หรือว่าใช้ผสมกับ Foundation ก็ได้นะคะ ก็ลักษณะเป็นแบบนี้ นะ ก็ช่วงนี้เข้าสปริงนะคะ ทีเคจะลดจำนวนการใช้ Foundation ของตัวเองลงนะคะ ด้วยการที่ใช้ Foundation แค่ครึ่งปั๊ม แล้วก็จะใช้อันนี้ผสมลงไปครึ่งปั๊มนะคะ เพื่อให้ได้ผิวที่มันเป็นแบบว่าผิวที่มันสดใสเป็นธรรมชาติ ไม่ได้ต้องการการปกปิดอะไรมากมายนะคะ ก็ลองซื้อตัวนี้มาใช้ แล้วก็ใช้ไปแล้วรู้สึกว่าก็ชอบประมาณนึงนะคะ นะต่อมาอันนี้เป็นอันสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับ เอ่อ สำหรับไอเทมที่ซื้อให้ตัวเองนะคะ ก็อันนี้เลยเป็นเอ่อ Essence Eyeshadow Base นะคะ ยี่ห้อ Essence อันนี้เนี่ยซื้อตามน้องมุ้ยนะ น้องมุ้ยเนี่ยเป็นเอ่อเพิ่งเริ่ม ถ้าเข้าใจไม่ผิดนะคะ น้องมุ้ยเนี่ยเพิ่งเริ่มทำเอ่อ YouTube นะ แล้วก็เป็นเด็กแบบว่าคิดว่าเป็นเด็กตัวเล็กๆอะไรเงี้ย แล้วก็ขาวๆหมวยๆนะคะเอ่อทำวิดีโอตัดต่อค่อนข้างดีนะ เอ่อ ที เคชอบนะคะ ก็เป็นเด็กที่เอ่อน่ารักอะไรเงี้ย ก็เดี๋ยว ที เคจะลิงก์ เอ่อ channel ของน้องมุ้ยเอาไว้ให้ข้างล่างนะคะ ก็ไปติดตามน้องเขาดูน้องเขาน่ารักนะ พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของ Beauty Product แล้วก็มีแบบว่าพาเที่ยวกรุงเทพนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ก็นะไปลองดูนะคะ อันนี้เนี่ย เอ่อ เห็นน้องมุ้ยใช้ เป็น eyeshadow base ก็ไปลองซื้อมาใช้ แล้วพอใช้แล้วเนี่ย จะบอกว่าตัวนี้นะคะ เขี่ย eyelid primer ของ เอลฟ์ ที่ ที เค ใช้อยู่มาแรมปีนะคะ กระเด็นไปเลยเนื่องจากหนึ่ง เอ่อ eye เอ่อ eyeshadow base ตัวเนี้ยมันมีสีนะ มันเป็นสีเนื้อๆแบบนี้นะคะ พอใช้ลงไปแล้วเนี่ยสำหรับคนที่มีผิวรอบดวงตา หรือว่าบริเวณเปลือกตาเนี่ยที่ค่อนข้างที่จะหมองคล้ำอย่าง ที เค นะคะ มันไปช่วยปรับสีผิวบริเวณตรงนั้นให้ดู ให้ดูสม่ำเสมอกับส่วนอื่นๆของใบหน้านะคะ แล้วก็เนี่ยออกมาก็เนียนกริบเลยอะ โอเค หมดแล้วนะคะ ไอเทมสำหรับตัวเองนะคะ ต่อมาตื่นเต้นจังเลย เป็นไอเทมนี่ดีกว่าที่ ที เค ซื้อมาให้เพื่อนๆได้เล่นเกมกันนะคะ เนื่องจาก ที เค เนี่ยหัดเอ่อเริ่มทำวิดีโอ YouTube ได้ไม่นานนะคะ เริ่มทำจริงๆจังๆเนี่ยก็คือประมาณตอนปีใหม่นะ ก็ channel ของ ที เค เนี่ยก็จะ ที เค เนี่ยเริ่มจากแบบว่าทำเล่นๆ ทำให้เพื่อนที่ปานพันธ์ดูนะคะ ตามแบบเพื่อนที่อยู่บน Facebook อะไรเงี้ยว่าแบบเออเหมือนแบบมีการมาพูดคุยเม้าท์มอยนู่นนี่นั่นนะ สรุปทำไปทำมาก็เออเตลิดเพลิดเพลินมาจนถึงณวันนี้นะคะ ก็เอ่อ channel ของ ที เค เนี่ยก็จะเอ่อเยอะไปในเรื่องของเอ่อเสริมสวยเนาะ เครื่องสำอางแต่งหน้า แล้วก็มีแบบเลี้ยงลูกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าก็แนะนำเนาะ เอ่อ ให้ ให้เป็นถือเป็นคำแนะนำแก่คุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่จะต้องเลี้ยงลูกด้วยตัวเองนะ เหมือน ที เค นะคะ ก็เอาความรู้เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อการเลี้ยงลูกแบบฝรั่งนะคะ แล้วก็การเลี้ยงลูกจากประสบการณ์ของ ที เค เนี่ยมาแบ่งปันกันนะ อ่ะ จบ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  ต่อมามาดูกันดีกว่าว่า ที เค ซื้ออะไรมาให้เพื่อนๆเล่นเกมกันนะคะ การเล่นเกมเดี๋ยวขอบอกกติกาก่อนง่ายนิดเดียวนะคะ ก็ หนึ่ง subscribe นะคะ เพื่อที่จะได้ติดตาม channel ของ ที เค ไปเรื่อยๆนะคะ สอง คลิก like นะคะสำหรับคลิปวิดีโออันนี้ แล้วก็ สาม ง่ายมากๆนะ บอกว่าให้มา leave comment นะคะ บอกว่า เพื่อนสนิทของ you ชื่ออะไรนะคะ แล้วก็ ทำไมเพื่อนคนที่ you mention ชื่อเนี่ยเขาถึงเป็นเป็นเพื่อนสนิทของ you นะคะ เพื่อนรักเพื่อนสนิทอะนะ เพื่อนรักเพื่อนสนิทของ ที เค เนี่ยมีสองคนนะคะ คนหนึ่งชื่อตีรู้จักกันตอนทำงานที่ J. Walter Thompson นะคะ กับอีกคนหนึ่งชื่อออนนะคะ เป็นเพื่อนที่รู้จักกันที่มกรุงเทพนะ ก็สองคนนี้เป็นเพื่อนที่มีความหมายกับ ที เค มากๆนะคะ เอ่อออนเนี่ยถ้าหากว่าไม่มีออนเนี่ย ที เค เรียนไม่จบนะมกรุงเทพอะนอกจากปู่กับย่าที่ส่งเสียเรียนแล้วเนี่ยถ้าหากไม่มีออนเนี่ยเรียนไม่จบทำไม ก็ออนเนี่ยทำการบ้านให้นะคะทำเลคเชอร์ให้เหมือนย่อเลคเชอร์มาให้ก่อนสอบนะเอ่อทำรายงานให้คือทำให้ทุกอย่างอ่ะเป็นเพื่อนที่ดีมากๆนะคะ ส่วนเพื่อนชื่อตีเนี่ยเป็นเพื่อนที่เอ่อเราสามารถเป็นตัวของตัวเองได้อย่างเต็มที่นะคะ open สุดๆเอ่อสามารถคุยกันได้ทุกเรื่องนะเรื่องแฟนเก่าเรื่องแฟนใหม่เรื่องมีกิ๊กเรื่อง เรื่อง เรื่องสารพัดอะสามารถคุยในคุยแบบว่าที่เราไม่สามารถคุยเรื่องอะไรแบบนี้กับใครได้ <laughs> ก็คุยกับมันได้ทุกเรื่องนะอันนั้นก็เป็นสองคนที่เป็นเพื่อนรัก ที เค นะคะนะแค่สามข้อนะคะ Subscribe Channel ที เค นะคะ คลิก Like สำหรับคลิปอันนี้แล้วก็บอกว่าเพื่อนสนิทของ you เพื่อนรักเพื่อนสนิทของ you มีชื่อว่าอะไรและทำไมเขาถึงเป็นเพื่อนรักเพื่อนสนิทของ you นะคะ ง่ายนิดเดียวนะโอเค ต่อมาเรามาดูของรางวัลกันดีกว่า นี่ นะคะสองใบเป็นเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรกระเป๋ากระเป๋าเครื่องสำอางนะคะ เป็นของ Too Faced ที เค ซื้อมาตอนที่เอ่อมันลดราคามันก็ไม่ได้มีราคาอะไรแพงมากนะคะเอ่อแต่ว่าให้ด้วยใจนะคะ เอ่อเป็นกระเป๋าเครื่องสำอางของ Too Faced ขนาดก็ประมาณแบบว่าเลยฝ่ามือมานิดนึงนะคะ เป็นแบบว่าใช้สำหรับ แบบใส่พวกของพกพาอะไรเงี้ย ใส่แป้งใส่ลิปสติก ใส่กระจุกกระจิกอะไรของ you นะคะ ก็น่ารักดีสีชมพูหวานๆนะคะ ก็อันนี้มีให้มีสองใบนะคะ เดี๋ยวจะบอกอีกทีว่าทำไมถึงมีสองใบ นะคะ ต่อมา เป็น eyeshadow palette อันนี้นะคะมีสองอันอีกเช่นเดียวกันนะเอ่ออันนี้เป็นของสองอันนี้เป็นของ stila นะคะเอ่อมีชื่อรุ่นว่า Stila Dancing with the Stars นะคะ อันนึงเนี่ย เดี๋ยวก่อนขอให้ดูอันนี้ก่อน อันนี้นะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นสีที่แบบว่าเป็นสีออกโทนธรรมชาติ สีน้ำตาล สีนูดนะคะ แล้วก็มีปัดแก้มให้ด้วยนะคะ หนำซ้ำเนี่ยเจ็ดสีอันเนี้ย อายแชโดว์เจ็ดสีเนี่ย มีสีที่เป็นสีด้านๆน่ะ ถึงสามสีด้วยกันนะคะ ทีเคถือว่าสีด้านสำหรับ อายแชโดว์เนี่ยเป็นสีที่จำเป็นในการแต่งหน้าประจำวันนะคะ ก็ชอบ palette อะไรที่มันมี เอ่อสีด้านๆอะไรแบบนี้มาให้ด้วยนะ เพราะว่าถือว่ามันเราจะสามารถแต่งหน้าเสร็จได้ด้วยการใช้ palette นี้ palette เดียวนะคะ แล้วก็เลือกสีนี้มาให้เนี่ย เนื่องจากว่ามันเป็นสีที่แบบว่าออกโทนธรรมชาติ มันเหมาะกับทุกโอกาสนะคะ เหมาะกับเอ่อทุกวันนะ แล้วก็เป็น palette อันนี้เนี่ยเป็น palette ที่ใช้ได้ตั้งแต่กลางวันไปจนถึงกลางคืนนะคะ อันนี้ก็ลักษณะข้างหน้ามันก็เป็นผู้หญิงใส่ชุดราตรีสีแดงนะ กับอีกอันนึงก็เป็นแบบว่าเป็นชุดแบบชุดแดนซ์อะนะ อันนี้เป็นสีชมพูนะคะ ก็ลักษณะสีก็สดใสนะคะ สีชมพูสีม่วงนะ แล้วก็เอ่อมีสีที่เป็นเนื้อ matte อยู่แค่อันเดียวนะคะ ก็คืออันนี้นอกนั้นเป็น shimmer หมดเลยนะ อันนี้ก็ เหมาะนะคะ ใช้ได้ตั้งแต่กลางวันถึงกลางคืนอีกเช่นกันนะคะ เพราะว่าเขาก็มีสีแบบเข้มๆอะไรแบบนี้มาให้ที่ทำให้ you สามารถแต่งแบบ smoky eye ได้นะ ถ้าหากว่า you ต้องการนะนะคะ แล้วก็เหมาะกับช่วงนี้นะ เอ่อ แบบว่าสปริงแต่งหน้าสดใสสีแบบว่าออกโทนชมพูชมพูม่วงๆอะไรแบบนี้เนี่ยนะคะ ก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่เป็นสีที่แบบว่า ใช้ง่ายนะคะ ก็เลยเลือกมาสอง สอง palette นี้นะคะ ต่อมาก็เป็นอันนี้ Maybelline Eye Color Tattoo นะคะสองอัน เป็น Bad เอ่อชื่อสีที่ชื่อว่า Bad to the Bronze นะคะ ก็เอ่ออันนี้เนี่ยมันเป็นสีที่ ที เค คิดว่า เอ่อมันใช้ได้กับทุกๆสีผิวแล้วมันก็ใช้ง่ายแล้ว you ก็จะมีโอกาสที่ใช้ได้ทุกวันนะคะ ก็เลยเลือกหยิบสีนี้มานะคะ ต่อมาเป็นอันนี้ อันนี้เนี่ยมันคือเป็นของ Stila นะคะ ชื่อว่ามันคือไอเนี้ย อ่ามันเรียกว่า เอช ดี Illuminating Beauty Balm นะคะ มันก็เป็นเหมือนแบบว่าตัวที่ช่วยให้ you ลงไปบนผิวหน้าของ you ก่อนที่ you จะแต่งหน้าก่อนที่ you จะลง foundation เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อม ผิวหน้าของ you นะคะ ก็เป็นแบบนี้สองอันนะเขาบอกว่ามันเป็น ten in one นะคะ ที เค ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ten in one นี่มันอะไรบ้างที่มันอยู่ในในในสิบสิ่งอันนั้นนะคะ ต่อมาเป็นเอ่อ ลิปกลอสนะคะ ก็มีสองสีนะคะ ลิปกลอสอันนี้ก็เป็นของ stila นะคะ เป็นอันนึงเนี่ยออก nude nude ชมพูชมพูนะคะ อีกอันนึงจะออกแบบว่าสี nude nude น้ำตาลน้ำตาลนะคะ อันนี้เนี่ยรุ่นนี้เขาบอกว่ามันเป็น Stay All Day นะคะ ที เค เนี่ยมีแท่งหนึ่งสำหรับตัวเองนะคะ ก็ลองใช้แล้วรู้สึกว่ามันอยู่ติดทนนะคะ แต่ว่ามันไม่ได้ Stay All Day อย่างที่เขาเคลมนะคะ ก็อย่าไปหลงเชื่อ เอ่อกับอีกข้อหนึ่งที่รู้สึกว่าตัวนี้อาจจะเป็น downside สำหรับของสิ่งนี้นะคะ ก็คือมันใช้แล้วมันปากแห้ง มันให้ matte finish นะคะ เวลาใช้แล้วเนี่ยมันจะทำให้รู้สึกว่าริมฝีปากอยู่เนี่ยแห้ง เอ่อแนะนำว่านะคะ ใครที่ได้สิ่งนี้ไปเนี่ยแนะนำว่า เอ่อเวลาใช้นะคะ ให้ ลงลิปมันดีๆนะคะ ทำให้ริมฝีปากเราชุ่มชื่นซะหน่อยนะคะ ก่อนที่จะใช้สิ่งนี้ นะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับสิ่งที่ ของรางวัลที่ ที เค จะมาแนะที่ ที เค แนะนำไปในวันนี้นะคะ ถามว่าทำไมถึงมีสองอย่างคะอย่างละสองอย่างก็คือว่า ที เค ให้ สำหรับ ยู หนึ่งอันนะคะ กับของเพื่อน ยู ที่ ยู ลงชื่อเอาไว้ตรงเนี้ยที่ ยู คอมเมนต์ชื่อเขาเอาไว้เนี่ยนะคะ อีกหนึ่งอันนะ ทุกอย่างเนี่ยมีเป็นสอง ยูก็ไปแบ่งกันเอาเองนะคะ ว่าใครอยากจะได้สีไหนอะไรยังไงนะคะ ก็อย่าลืมนะคะมาเล่นกัน พี่ๆน้องๆที่ ที่ติดตาม ที เค อยู่ที่เคย leave comment เล่นเกมอะไรแล้วพลาดรางวัลไปนะคะ ก็มาเล่นกันอีกนะ ถือซะว่าเอออย่าไปคิดว่า ที เค จะไปคิดนะว่ายูอยากจะได้ของใช่ไหมถึงถึงมา leave comment ทั้งทั้งที่ไม่เคย leave comment กันหรืออะไรเงี้ยอย่าไปคิดอะไรแบบนั้นนะคะ ที เค เนี่ยดู YouTube ของคนทั่วบ้านทั่วเมืองนะ บางทีก็คอมเมนต์บ้าง บางทีก็ไม่ได้คอมเมนต์อะไรเงี้ยมันเหมือนแบบว่า บางทีมันก็ไม่ได้อยู่ in a mood ที่จะไป communicate กับผู้คนอะไรประมาณนี้นะคะ เราแค่บอกว่าดูเพื่อความบันเทิงอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ถือซะว่ามาทำความรู้จักซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็ของรางวัลเนี่ยถือเป็นของแถมก็แล้วกันนะคะ ก็อย่าลืม subscribe นะคะ มาบอกกันด้วยว่า เอ่อเพื่อนสนิทอยู่ชื่ออะไรนะคะทำไมถึงสนิทกันนะ และเดี๋ยววันนี้ ที เค ก็ขอจบการ เห่อของนะคะ แต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันคลิปวิดีโอหน้านะคะ วันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ